This is Rajadamnern.
ครับคนนี้ประมาทไม่ได้ครับอย่างที่ผมบอกครับว่าหมัดดีทั้งคู่ครับโอ้โหแล้วดูครับหนึ่งสองของดาวีเนี่ยมีการแก้ไขยังไงครับ ดูครับโอ้โหหมัดขวาของมาเทียสสั้นๆครับ
โอ้ เทียสครับ นี่คืออีกหนึ่งนักชกที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งแบบไร้ข้อกังขาครับนักชกจากอิตาลีรายนี้ครับมาเทียสเซเว่น Muay Thai แหม่บอบช้ำครับเจอกับนักชกไทยครั้งแรกครับระดับเกรด เอ วันนี้ครับเจอกับมาเทียสแม้เขาไม่ใช่นักชกไทยครับนี่คือความแปลกที่นักชกต่างชาติจะเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับโอ้ศอกซ้ายมาแล้ว
เอาครับแล้วโอ้ยังไงครับ
โอ้
โอ้
ขาเป็นอะไรครับ
โห
มาแบบดีเลยครับ
โอ้
โอ
โอ้แล้วที่สำคัญคือโดน
้
โห
ศอกแตกไปด้วยครับ
โอ
ไหวไหมครับโอ
เจ็บอีก้แล้วครับ
ไม่ไหวเล้ยครับ
ไม่ไหวครับโอ้
โอ้โห
มาดูครับมันเกิดอะไรขึ้นครับศอกก่อนครับ
โอ้โห เปิดทาง
อันนี้แตกแล้วนะนี่ครับเตะไปแล้วเจ็บเอง
โอ
โอ
ครับโอ้้
้อาจจะมีการขาพลิกหรือเปล่าครับแต่ว่าโดนศอกก่อนครับ
โหแต่ ศอก ศอกดอกนี้ครับแล้วก็เตะไปแม่ อาจจะเป็นจังหวะพลิกแหละครับไม่ทันได้เกรงครับ
อ่า
เดี๋ยวดูชัดๆอีกทีครับ
น่าจะเป็นจังหวะการวางเท้าครับน่าจะเป็นจังหวะการวางเท้านี่แหละครับ
อื ม
เกตดูครับ
ดูโดนศอกซ้ายก่อนครับศอกนี้นี่โอ้โห
นี่ครับ
อ๋ออาจจะ
เลือกออกอาวุธได้หนักๆมาตั้งแต่ต้นๆเลยครับดูครับการเลือกออกครับแล้วโอ้โหศอกทั้งศอกทั้งหมัดและการป้องกันตัวของมาเทียสเนี่ยครับยกขาบังครับคนเตะนี่แหละครับที่จะเจ็บ
มีแต่คนโหดๆครับวันนี้ครับในรุ่นไลท์เวททั้งกรุ๊ป เอ และกรุ๊ป บี ครับ
We have a winner by way of technical knockout, red corner, Mathias Seven Muay Thai.